สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ในเช้าวันหยุดสบายๆอย่างนี้กับสุดสัปดาห์กับ VOA Thai ประจำเช้าวันเสาร์ที่ 26 สิงหาคม 2566 ตามเวลาในประเทศไทยครับ วันนี้อยู่กับผมนพรัชเฉลิมมงคล และคุณรัฐพลอ่อนสนิทร่วมนำเสนอทั้งข่าวสารสาระน่ารู้มากมายครับสำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ติดตามวิเคราะห์พลังของภาพเมื่อทรัมป์ถูกถ่ายรูปประกอบคดีครั้งประวัติศาสตร์ โฆษกรัฐบาลรัสเซียลั่นโกหกทั้งเพ โต้ข่าวพริโกซินถูกสั่งฆ่าโดยเครมลิน กองทัพฟิลิปปินส์ออสเตรเลียร่วมซ้อมรบในทะเลจีนใต้ และข้อมูลเผยชาวอเมริกันลาป่วยสูงสุดวันที่ 24 สิงหาคมโดยไม่ได้นัดหมาย ครบรอบ 2 ทศวรรษ Pumpkin Spice Latte เครื่องดื่มที่มีด้อมเป็นของตัวเอง และสหรัฐฉลองวันภาพยนตร์แห่งชาติ เชิญชวนผู้บริโภคซื้อตั๋วราคาประหยัด ทั้งหมดนี้และหลายประเด็นติดตามได้ในสุดสัปดาห์กับ VOA Thai ครับ ครับ วันนี้ก็ต้องไปเริ่มต้นที่ข่าวที่เป็นหน้าหนึ่งของสหรัฐตั้งแต่เมื่อวานถึงตอนนี้เลยนะครับ
เริ่มด้วยข่าวเครียดเหมือนเคยนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยกระหึ่มเลยคุณนพรัตน์ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะเดินทางไปที่เรือนจำที่แอตแลนตานะแล้วก็ถ่ายภาพประกอบคดีนะอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ก็กลายเป็นอดีตผู้นำสหรัฐคนแรก
ครับ ครับ ครับ
ที่ถูกถ่าย mugshot เนี่ยแหละครับที่เห็นในภาพวิดีโอของเรานะครับ
ครับ
ในเป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียวก็เลยมีการวิเคราะห์นะว่าพลังแห่งภาพนี้คืออะไรคุณนพรัตน์
เป็นไงครับ
สำนักข่าว AP รายงานนะครับว่าทรัมป์เนี่ยไม่ได้มองถึงภาพนี้เป็นเรื่องน่าอับอายนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยภาพ mugshot ลักษณะนี้เนี่ยจะทำให้คนมักจดจำว่าเป็นภาพที่ถูกถ่ายสำหรับคนที่ถูกข้อกล่าวหาเรื่องค้ายาเสพติดหรือว่าเมาแล้วขับนะแต่ว่าทรัมป์เนี่ยไม่มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องภาพลบของเขานะ
ครับ
ตรงกันข้ามนะครับทางทีมงานคณะหาเสียงของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยสามารถเป็นแรงส่งนะฮะของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าทรัมป์ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นตัวแทนนะฮะที่แข่งขันจะเป็น
ครับ
ในนามพรรครีพับลิกันชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอีกสมัยเนี่ยจะได้ประโยชน์ด้วยซ้ำคุณนพรัตน์
ครับ
คณะหาเสียงบอกว่าได้เงินบริจาคมากขึ้นทุกครั้งนะที่มีข่าวเกี่ยวกับการตั้งข้อหาอดีตประธานาธิบดีผู้นี้
ครับ
แล้วก็รูป mugshot ของทรัมป์เมื่อวานนี้แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้หลบกล้องเลยนะดูสายตานะครับ
ไม่เลย ครับ จิกสุดๆครับ
ก็ ใช่การถ่ายภาพประกอบคดีครั้งนี้เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์แล้วสำนักข่าว AP ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคณะหาเสียงของทรัมป์ ก็ได้ลองทำภาพที่คล้ายๆกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เตรียมการมานับหลายเดือนแล้วถ้านับภาพที่เหมือนเป็นภาพเสมือนที่ว่าทรัมป์เนี่ยถ่าย
อืม
mugshot เนี่ย
ครับ
ไปปรากฏอยู่บนเสื้อยืดนะ
อืม
พร้อมกับถ้อยคำ not guilty หรือว่าไม่ผิด
ครับ
แล้วก็ขายตัวละ 36 ดอลลาร์
ครับ
คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1,300 บาทคุณนพรัตน์
อืม ครับ
แล้วทีนี้พอไม่กี่นาทีหลังจากที่ทรัมป์ถ่ายภาพประกอบแฟ้มคดีที่
อืม
รัฐจอร์เจียนะ
ครับ
ซึ่ง ข้อหาของเขาเนี่ยก็คือว่าพยายามที่จะเปลี่ยนผลการเลือกตั้ง
ครับ
การเลือกตั้งเมื่อปี 2020 ที่รัฐจอร์เจียที่เขาแพ้กับโจไบเดนไม่กี่นาทีหลังจากที่ภาพถูกปล่อยออกมานะฮะ
อืม
ทาง คณะหาเสียงของทรัมป์ก็ใช้โอกาสนี้ระดมทุนอีกครั้งนะฮะโดยส่งอีเมลไปที่ผู้คนนะเพื่อที่จะโฆษณาเสื้อยืดลายใหม่นะหลังจาก
อืม
mugshot จริงออกมานะครับและประกาศพาดหัวในอีเมลนะบอกว่า breaking news the mugshot is here หรือว่าภาพข่าวด่วนภาพ
อืม
mugshot มาแล้วนะครับเป็นการประกาศ
อืม ครับ
นอกจากนั้นยังมีข้อความที่บอกว่าภาพนี้เนี่ยคือภาพประวัติศาสตร์ที่เป็นสัญลักษณ์ของการไม่ยอมสยบของอเมริกาต่อระบอบทรราชนะครับ
อืม
AP รายงานว่าภาพของทรัมป์ในฐานะประธานาธิบดีอเมริกาคนที่ 45 เป็นมากกว่า mugshot
ครับ
นะตรงที่ลักษณะตัวตนของประเทศเนี่ยก็ถูกสะท้อนออกมาในภาพนี้ด้วย
อืม
หากพิจารณาถึงสายตาที่จับจ้องซึ่งเขาบอกว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นรูปที่ทรงพลังนะครับ
อืม
อันนี้เป็นทัศนะของอาจารย์มิเชล สตีเฟนนะฮะเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณที่ New York University คุณนพรัตน์แล้วก็เป็นผู้เขียนหนังสือเกี่ยวกับภาพประวัติศาสตร์นะ
ครับ อืม
เธอบอกด้วยนะบอกว่ามันเป็นรูปที่จับอารมณ์จริงๆ
โอ้
แล้วก็จับอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่เป็นสุขเขาบอก unhappy ของโดนัลด์ทรัมป์
ครับ
บอกด้วยนะเป็นไปได้อย่างยิ่งนะว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะถูกติดตรึงไว้ในประวัติศาสตร์ด้วยภาพนี้นะผมเองพวกเราเองเห็นแล้วก็เป็นภาพที่
อืม
ลืมไม่ลงเลยทีเดียวนะ
ลืมไม่ได้เลยครับเพราะปกติ mugshot มันจะเป็นภาพตรงๆแล้วผู้ที่ถูกถ่ายมักจะทำหน้าแบบ ทำหน้าไม่ถูกแต่นี่เหมือนกับการโพสต์ถ่ายภาพที่แบบส่งข้อความชัดเจนอย่างที่อาจารย์ว่าเลยนะฮะ
ใช่ ส่งสายตาที่พร้อมกับพลังนะฮะ
อืม ใช่ครับมาดูต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับทรัมป์นะครับเอาแวะมาดูเรื่องของสถานการณ์การสู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซียกันบ้างนะครับยังเกินเดินต่อไปครับโดยรัสเซียเปิดเผยในวันศุกร์นะครับว่าฝ่ายตนสามารถยิงโดรนหลายสิบลำของยูเครนตกอีกแล้วโดยเป็นคำกล่าวอ้างของกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับบอกว่ายูเครนเนี่ยส่งโดรนเข้ามาในพื้นที่ไครเมียถึง42ลำเลยนะครับคุณ
ครับ อืม ครับ
รัฐพลแล้วก็กองกำลังป้องกันทางอากาศยิงตกไป8ลำและระบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสกัดได้อีก33ลำแต่ก็เหมือนที่2วัน3วันที่เรารายงานต่อมานะครับว่าทางรัสเซียบอกว่าไม่ได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของสงครามที่ดำเนินมากว่า 18 เดือนคือเรื่องของเครื่องบิน F-16 ซึ่งรายงานว่าเนเธอร์แลนด์กับเดนมาร์กประกาศมอบให้กับทางกรุงเคียฟแล้ว
ครับ
ล่าสุดทางนอร์เวย์เป็นประเทศที่ 3 ที่ออกมาบอกว่าจะส่งมอบ เครื่องบินแบบเดียวกันนี้ให้กับยูเครนโดยประกาศในวันพฤหัสบดีนะครับซึ่งตรงกับวันที่ทางกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกแถลงการณ์นะฮะบอกว่าจะเริ่มทำการฝึกอบรมนักบินของทางยูเครนให้ใช้แล้วก็ดูแลรักษา เครื่องบินรุ่นนี้ในเร็วนี้โดยจะเป็นการฝึกที่ฐานทัพอากาศ Morris Air National Guard Base ที่เมืองทูซอนรัฐแอริโซนาซึ่งทางโฆษกเพนตากอนบอกว่าน่าจะได้เริ่มฝึกอบรมในเดือนตุลาคมนี้นะครับแต่ว่าที่ต้องรอเพราะว่านักบินจะต้องเรียนภาษาอังกฤษให้เสร็จก่อน
อืมครับ
คุณรัฐพล ซึ่งหลังจากเรื่องนี้จบไปมันก็เป็นเรื่องของการลงโทษทางเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐเพราะว่าทาง รัฐบาลของประธานาธิบดีไบเดนก็เดินหน้าสั่งลงโทษต่อบุคคลและองค์กรรวมกันละ11 คนหรือว่าแห่งนะฮะซึ่งข้อหาในคราวนี้คือเขาบอกว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการส่งตัวเด็กยูเครนออกนอกประเทศไปทำการอบรมปลูกฝังความเชื่อตามแบบรัสเซียหรือ
ครับ
เกือบๆว่าจะล้างสมองนะครับโดยแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ระบุแถลงการว่ามาตรการนี้เนี่ยมีเป้าหมาย ลงโทษคนที่มีบทบาทในการอันนี้ quote มานะครับบีบบังคับให้มีการเคลื่อนย้ายและส่งตัวเด็กๆชาวยูเครนออกนอกประเทศไปยังค่ายในรัสเซียและแคว้นไครเมียที่รัสเซียยึดครองอยู่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อส่งเสริมการปลูกฝังแนวคิดใหม่ๆแล้วก็เป็นการลงโทษผู้สั่งให้มีการใช้หลักสูตรปลูกฝังแนวคิดแบบรัสเซียในเขตปกครองต่างๆของยูเครนด้วยในเรื่องนี้นะครับลินดาโทมัสกรีนฟิลด์ทูตสหรัฐประจำองค์การสหประชาชาติมีการแถลงต่อหน้าที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคง UN บอกว่าสหรัฐจะไม่ยอมนิ่งดูดายขณะที่รัสเซียเดินหน้าก่ออาชญากรรมสงครามและอาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะครับยูเครนอ้างว่าตั้งแต่รัสเซียเริ่มบุกตนเมื่อต้นปีที่แล้วมีเด็กกว่า 19,500 คนที่ถูกส่งตัวไปยังรัสเซียแล้วนะครับคุณรัฐพล
อืมครับอีกเรื่องหนึ่ง เป็นข่าวฮอตข่าวใหญ่ของสัปดาห์เหมือนกันนะครับ
ครับ ใช่
เกี่ยวกับการเสียชีวิตนะของพริโกซินนะเป็นผู้นำกลุ่มแวกเนอร์ซึ่งก็คือเป็นกลุ่มทหารรับจ้าง
ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยมีปฏิกิริยาตอบโต้มากขึ้นเรื่อยๆนะจากรัสเซียเพราะว่าทางโลกตะวันตกเนี่ยเริ่มพูดถึงนะบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เครื่องบินตกที่ทำให้เยฟเกนี
ครับ
พริโกซินเสียชีวิตนะพร้อมกับคนที่เดินทางไปบนเครื่องบินลำนั้นทั้งหมดเนี่ยเสียชีวิต
ครับ
ทางตะวันตกเนี่ยชี้ว่า อาจจะถูกสั่งสังหารโดยประธานาธิบดีปูติน
อืม ครับ
แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมโฆษกรัฐบาลรัสเซียเดเมทรีเพสคอฟนะครับบอกว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งเพนะครับ
อืม
ในการพูดถึงทฤษฎีดังกล่าวนะอย่างไรก็ตามทางรัฐบาลรัสเซียเนี่ยไม่ได้ยืนยันนะ ว่าพริโกซินเสียชีวิตแล้วอย่างแน่นอนบอกว่าต้องรอกระบวนการตรวจสอบให้เสร็จสิ้นเสียก่อนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทางองค์กรการบินรัสเซียบอกก่อนหน้านี้นะในสัปดาห์เดียวกันว่าพริโกซินเนี่ยอยู่บนเครื่องบินส่วนตัวที่ตกลงในวันพุธ
ครับ อืม
กลางคืนทางตะวันตกเฉียงเหนือ ของกรุงมอสโกนะโดยผู้ที่บนเครื่องทุกรายเสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว
ครับ
ในวันพฤหัสบดีนะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งถือเป็นการพูดถึงพริโกซิน2 เดือนหลังจากที่หัวหน้ากลุ่มแวกเนอร์นี้ พยายามลุกฮือขึ้นโค่นอำนาจฝ่ายทหารแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ
อืม ครับ
นักการเมืองโลกตะวันตกแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญตามสื่อต่างๆที่เขาเรียก commentator นั่นแหละนะครับ
ครับ
กล่าวโดยไม่มีหลักฐานยืนยันว่าปูตินนั้นสั่งสังหารพริโกซิน
อืม
เพื่อเป็นการลงโทษการคิดล้มล้างรัฐบาลเหตุการณ์นั้นนะ
ครับ
คุณนพรัตน์จำได้ไหมที่มีรถถังเนี่ยวิ่งเข้าไปที่มอสโก
ได้ ครับ อืม
เกิดขึ้นวันที่ 23 ถึง 24 มิถุนายนนะ
ครับ
ก็คือเกือบ2 เดือนเต็มๆนะ
ครับ
เหตุการณ์นั้นเป็นสิ่งท้าทายอำนาจของปูตินครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 20 ปีนะครับ
อืม
เพสคอฟกล่าวว่ามีการคาดเดากันไปมากเรื่องเครื่องบินตกและแน่นอนว่าในโลกตะวันตกการคาดเดาแบบนี้เนี่ยถูกเสนอจากมุมมองที่เราก็ทราบกันดีนะครับเขาบอกต่อด้วยว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องโกหกทั้งเพ
ครับ อืม
สิ่งที่ต้องน่าจับตามองจากนี้คืออะไรคุณนพรัตน์
ครับ
รอยเตอร์บอกว่าต้องดูนะว่าปูตินเนี่ยจะเข้าร่วมพิธีศพของพริโกซินหรือไม่นะครับ
อืม
แต่ว่าทางโฆษกรัฐบาลเครมลินเพสคอฟเนี่ยบอกว่ายังตอบเรื่องนี้ไม่ได้นะครับจนกว่าที่จะมีกำหนดการจัดงานศพของพริโกซินจริงๆเสียก่อนครับ
ครับ อืม ก็ต้องรอการพิสูจน์ว่าผู้เสียชีวิตคือใครบ้างทั้งหมดแล้วก็ยืนยันมีงานนะครับก็เราจะมาติดตามกันต่อไปนะครับจากเรื่องของยูเครนรัสเซียกลับมาที่แถวใกล้ๆบ้านเราที่ประเทศไทยคือที่
ครับ
พื้นที่ทะเลจีนใต้กันบ้างครับคุณรัฐพลเพราะว่าในวันศุกร์นะครับทางกองทัพฟิลิปปินส์และออสเตรเลียทำการร่วมกันซ้อมรบทางทะเลในพื้นที่ซึ่งประเทศจีนอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตัวเองส่วนใหญ่นะอ้างเป็นของตัวเองไปหมดแม้ว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีคำพิพากษาจากศาลโลกว่ากรุงปักกิ่งไม่มีสิทธิ์อ้างเรื่องนี้เป็นอันขาดแต่ก็ไม่ได้ทำให้จีนหยุดยั้งที่จะส่งเดินหน้าส่งเรือไม่ว่าจะเป็นเรือยามฟางเรือกองทัพหรือแม้กระทั่งกองเรืออื่นๆเรือประมงออกมาตระเวนตามน่านน้ำตลอดเวลานะครับ
ครับ
ในส่วนของการซ้อมรบที่เกิดขึ้นในวันศุกร์นี้ก็เกิดขึ้นเขาบอกว่าที่ฐานทัพทางทะเลอยู่ห่างจากสันดอนที่เป็นจุดพิพาทชื่อสกาโบรโชล ทางตะวันออก ของสันดอนนี้นะครับโดยบริเวณนี้เป็นที่ที่เขาบอกมีทรัพยากรทางทะเลอุดมสมบูรณ์มากก็
ครับ
จีนยึดมาจากฟิลิปปินส์ตั้งแต่ปี 2012 หลังจากมีการเผชิญหน้ากันอย่างตึงเครียดนะครับในส่วนของการซ้อมรบระหว่าง2ประเทศนี้เขาบอกว่าถือเป็นความร่วมมือครั้งแรกที่มีการซ้อมทั้งทางอากาศทางทะเลทางภาคพื้นดิน
ครับ
แล้วก็สถานการณ์ที่เขาจำลองคือการยึดคืนเกาะที่ศัตรูยึดครองไว้รายงานข่าวระบุว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารราว 1,200 นายจากออสเตรเลียแล้วก็ 560 นายจากฟิลิปปินส์เข้าร่วมการจำลองการยกพลขึ้นบกทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นพาหนะขึ้นบกเครื่องน้ำกระโดดลงจากเครื่องบินด้วยร่มหรือว่าเครื่องบินกึ่งเฮลิคอปเตอร์ออสเปรย์จากสหรัฐเนี่ยมาลงจอดนะครับแล้วก็ทางออสเตรเลียยังส่งเครื่องบิน F-35 2 ลำมาทำหน้าที่เหมือนสนับสนุนทางการรบทางอากาศแล้วก็มีเรือรบมาคอยตระเวนรอบๆบริเวณหาดที่ว่าด้วยทางออสเตรเลียบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมาซ้อมรบครั้งนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์มากมายคือเพียงแค่ต้องการ ร่วมมือกันในการส่งเสริมเสริมสร้างสรรพกำลังทางทหารเพื่อส่งเสริมความเป็นระเบียบเรียบร้อยทางสังคมภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีอยู่บนโลกนี้นะครับซึ่งเหตุการณ์การซ้อมรบครั้งนี้ก็เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่เราก็รายงานไปแล้วกรณีที่จีน
ครับ
ใช้เรือยามฝั่ง แล้วก็ใช้ปืน ฉีดน้ำแรงดันสูงอย่างที่เห็นในภาพนะครับฉีดเพื่อสกัดไม่ให้เรือกองทัพฟิลิปปินส์เนี่ยนำส่งเสบียงไปยังฐานทัพของตนที่จุดพิพาทอีกจุดหนึ่งซึ่งชื่อ Second Thomas Shoal เป็นสันดอนที่อยู่ในบริเวณ ที่ติดกับจุดพิพาทระหว่างฟิลิปปินส์กับทางจีนเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ว่าคราวแล้วเนี่ยฟิลิปปินส์ไม่สามารถนำส่งเสบียงได้ดังตามแผนนะฮะแต่ว่าเร็วๆวันนี้เพิ่งจะนำส่งสำเร็จทางจีนก็มาอ้างว่าคราวนี้ยอมปล่อยให้ส่งของเพราะว่าตรวจแล้วว่าในเรือเนี่ยไม่ได้มีวัสดุที่เอาไปใช้สร้างเสริมสร้างฐานทัพให้แข็งแกร่งขึ้นซึ่งตัวเองมองว่าผิดกฎหมายแล้วก็บอกทั้งหมดนี้ก็เพื่อเหตุผลทางมนุษยธรรมล้วนๆอันนี้ก็เป็นพัฒนาการล่าสุดของความสัมพันธ์ระหว่าง2ประเทศในเอเชียที่ก็ตึงเครียดมานานนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
โอเคนี่ก็ครึ่งแรกของรายการวันนี้ที่มีแต่ข่าวหนักๆนะครับสามารถกลับไปอ่านได้นะครับที่ voathai.com แล้วก็รออัปเดตทาง Facebook Instagram X แล้วก็ YouTube รวมทั้งฟังย้อนหลังได้ที่ Spotify นะครับ
ครับ
ครับมาอีกข่าวหนึ่งกึ่งหนักกึ่งไม่หนักคุณรัฐพลว่าไงดีฮะ
ผมว่ากึ่งหนักนะคุณอภรัตน์
อืม ชื่อมันอาจจะเหมือนไม่หนักแต่เนื้อหาน่าจะหนักมาก
เนื้อหาหนักเนื้อหาหนักเป็นเนื้อหาของความคิดสุดโต่งนะ
ครับ
อิสราเอลปาเลสไตน์นะฮะ
ครับ
รัฐมนตรีความมั่นคงขวาจัดนะของอิสราเอลออกมาโต้กลับ ซูเปอร์โมเดลเบลล่าฮาดิดนะที่วิพากษ์วิจารณ์ความเห็นของนักการเมืองผู้นี้เนี่ยเกี่ยวกับสิทธิของชาวปาเลสไตน์และชาวยิวที่เป็นประเด็นโต้แย้งเผ็ดร้อน
อืม
ตอนนี้นะครับ
ครับ
ในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์ช่อง 12 ของอิสราเอลในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับกรณีที่ปาเลสไตน์นั้นทำการโจมตีใส่ชาวอิสราเอลในเขตยึดครองของรัฐบาลเทลอาวีฟรัฐมนตรี อิตามาเบนกวีนะครับเป็นรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยระบุว่าสิทธิของการมีเสรีภาพในการเคลื่อนไหวย้ายถิ่นของตัวเขาในฐานะชาวตั้งถิ่นฐานชาวยิวนั้นมีน้ำหนักมากกว่าสิทธิแบบเดียวกันของชาวปาเลสไตน์นะ
ครับ อืม
คำกล่าวที่ว่านี้นำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางแล้วก็เติมเชื้อเพลิงให้กับคำกล่าวหาที่ว่าอิสราเอลนั้นกำลังเดินหน้า อย่างเป็นระบบนะครับในการแบ่งแยกชนชาติเพื่อรักษาความเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคริมแม่น้ำจอร์แดนไปจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็ตอกย้ำข้อสังเกตที่ว่าอิสราเอลนั้นมุ่งใช้ความรุนแรงต่อชาวปาเลสไตน์อย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ครับ
แต่ประเด็นนี้ก็ขยายวงกว้างเข้าไปอีกนะ
อืม
เมื่ออินฟลูแห่งโลกโซเชียลมีเดียนะเบลล่าฮาดิดเป็นซูเปอร์โมเดล
อืม
นะ ผมก็เพิ่งเห็นภาพนี่แหละที่คุณ
ครับ
นพรัตน์เอามาโชว์นะ
อืม
อายุ 27 ปีนะ
ครับ
เธอมีคุณพ่อเป็นคนเชื้อสายปาเลสไตน์นะ
ครับ
นำคำพูดบางตอนของรัฐมนตรีเบนกวีออกมาแชร์ทางบัญชี Instagram ของเธอที่มีผู้ติดตามมากเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ครับ เท่าไหร่ครับ
เกือบ 60 ล้านคนนะฮะ มาแชร์ในวันพฤหัสบดีนะพร้อมข้อความว่าไม่มีที่ไหนหรือเวลาใดโดยเฉพาะในปี 2023 ที่ชีวิตคนคนหนึ่งจะมีค่ามากกว่าชีวิตของคนอีกคนหนึ่ง
อืม อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพียงเพื่อ เพราะเรื่องเชื้อชาติวัฒนธรรมและความเกลียดชังล้วนๆของพวกเขานะครับ
อืม ครับ
นางแบบผู้นี้นะครับยังโพสต์วิดีโอจากกลุ่มเคลื่อนไหวด้านสิทธิ์ของชาวอิสราเอลที่ชื่อ BT Salem นะครับซึ่งแสดงภาพทหารอิสราเอลในเมืองเฮบรอนขณะ บอกกับคนในเมืองดังกล่าวว่าชาวปาเลสไตน์นั้นไม่ได้รับอนุญาตให้เดินบนถนนเพราะถนนเหล่านั้นถูกสงวนไว้ให้ชาวยิวเท่านั้น
อืม
และเธอเขียนข้อความว่าเรื่องนี้เตือนใครให้จำอะไรได้บ้างหรือยังนะครับ
อืม
และในวันศุกร์ครับรัฐมนตรีเบนกวีก็ออกมาตอบโต้โพสต์ของฮาดิดด้วยอารมณ์โกรธนะครับ
ครับ
ด้วยข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X บอกว่าผมขอเชิญคุณมาเขตคิริอัต อาบาซึ่งเป็นบริเวณที่ตั้งของชาวยิวที่ชานเมืองเฮบรอนนะครับบอกว่าเพื่อมาดูว่าเราใช้ชีวิตกันอย่างไรและว่าชาวยิวนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดกับใครเลยและถูกฆ่าอยู่ทุกวันนะ
ครับ
ก่อนประเด็นพิพาทนี้จะปะทุขึ้นมานะครับก็เกิดเหตุมือปืนชาวปาเลสไตน์นั้น ยิงใส่เข้ารถของชาวยิวใกล้ๆเฮบรอนซึ่งส่งผลให้หญิงชาวอิสราเอลรายหนึ่งเสียชีวิตและคนขับได้รับบาดเจ็บโดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่กี่วันหลังเหตุชาวปาเลสไตน์ยิงสังหารคุณพ่อและลูกชายชาวอิสราเอลคู่หนึ่งที่เมืองฮาวาราทางตอนเหนือของปาเลสไตน์นะครับ
อืม อืมครับ
ในอดีตคุณนพรัตน์
ครับ
รัฐมนตรีผู้นี้เนี่ยเคยถูกพิพากษานะ
อืม
ว่ามีความผิดในข้อหาปลุกปั่นกระแสเหยียดเชื้อชาติและสนับสนุนองค์กรก่อการร้ายก่อนที่จะเข้าสู่วงการการเมืองและมีอำนาจเหลือล้นนะครับ
ครับ อืม
นั่นก็เป็นเรื่องราวเผ็ดร้อนนะ
ครับ
คุณนพรัตน์พูดได้ยังไงว่าเป็นเรื่องเบาๆฟัง
อ๋อเพราะฟังว่ามีซูเปอร์โมเดลมาในหัวข่าวนึกว่าจะมีอะไรเบาปรากฏว่าซูเปอร์โมเดลก็มีความคิด
ดู อ๋อ เดือดอยู่เหมือนกัน
ใช่ออกมาปกป้องสิทธิของชาวปาเลสไตน์ก็แต่ว่าก็ลองไปตรวจสอบดูนะก็ไม่เห็นนะว่าโพสต์นี้อยู่ตรงไหนไม่รู้แกลบไปหรือยังนะครับ
ครับ ครับ
โอเคมาดูเรื่องของการซื้อขายหลักทรัพย์ตลาดทรัพย์สหรัฐในวันศุกร์กันบ้างนะครับวันนี้ เขียวยกแผงเข้าสู่สัปดาห์ครับโดยดาวโจนส์บวก247จุดหรือ 0.7% ที่ 34,346 จุด S&P ก็บวกเหมือนกันนะครับ29 จุดก่อนจะไปที่ 4,405 จุด NASDAQ พุ่งขึ้นเกือบ 1% ที่ 13,590 จุดแต่ว่าราคาทองคำวันนี้ซื้อขายลดลง 0.2% ที่ 1,943 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อออนซ์ครับขยับมาเรื่องเกี่ยวกับ การศึกษาที่แสดงให้เห็นถึงปรากฏการณ์ที่หลายคนอาจนึกไม่ออกนะคุณรัฐพล
ครับ
มีการศึกษาเกี่ยวกับการลางานของชาวอเมริกันนะฮะ <laughs> มีข้อสรุปบอกว่าใครคิดว่าถ้าจะลาป่วยเนี่ยฤดูที่มันเย็นๆเช่นฤดูไม้ร่วงฤดูหนาวจะเป็นช่วงที่คนลาป่วยเยอะสุดแต่การศึกษาล่าสุดบอกไม่ฮะลามากสุดฤดูร้อนเกิดอะไรขึ้นมาดูกันนะครับเป็นการ
ครับ
รายงานของ Flamingo ผู้ให้บริการการจัดการเวลาวันลานะครับออกมาวันที่31กรกฎาคมนี้เอง เป็นการประมวลข้อมูลจากธุรกิจต่างๆในสหรัฐที่รวบรวมมาถึง5ปีเลยแล้วพบว่าวันที่คนลาป่วยมากที่สุดนะวันไหนรู้ไหมคุณรัฐพล24สิงหาคม 2022
24 สิงหาก็วันนี้ก็เมื่อวานนี้ดิใช่ไหมตาม
ก็วิ2022 ปีที่แล้ว
2022อ๋อครับ
เมื่อ1ปีที่แล้วก็คือเป็นช่วงปลายหน้าร้อนส่วนอันดับ 2เนี่ย13กุมภาพันธ์วันสองวันนี้มีความหมายอย่างไรไม่แน่ใจแต่วันที่น่าสนใจคือ13กุมภาพันธ์เพราะ13กุมภาพันธ์2022เป็นวันที่ตรงกับวันที่มีจัดงานซูเปอร์โบว์ของ NFL วันรายการถ่ายทอดกีฬายอดนิยมของชาวอเมริกันพอดีเลยเขาบอกว่า
ครับ อ๋อครับ
ไม่รายงานเนี่ยไม่สามารถระบุได้ว่า การแห่ลาป่วยในวันนั้นของชาวอเมริกันเนี่ยมันเชื่อมโยงกับการแข่งซูเปอร์โบว์หรือเปล่า แต่ว่าระบุว่าในช่วงกรอบ
อืม
5 ปีที่ทำการศึกษาเนี่ยเดือนที่คนลาป่วยเยอะสุดก็กุมภาพันธ์อยู่ดี ซึ่งธุรกิจทั่วไปเนี่ยเขาบอกว่าเฉลี่ยแล้วจะมีคนลาป่วยเดือนนั้นมา 10% เลยนะ
ครับ
แล้วก็ VOA ลองไปสืบค้นย้อนหลังนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ปี 2004 ต้นมาเนี่ยการแข่งขันซูเปอร์โบว์เนี่ยก็ถูกขยับจากมกราคมมาเป็นกุมภาพันธ์อย่างต่อเนื่องทุกปีด้วย
ครับ
ก็ดูเหมือนมีความเชื่อมโยงที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้สักทีเดียวนะครับ ทางฟลาเมงโกเขาไม่ได้เปิดเผยวิธีการวิจัยนะครับ แต่ระบุว่าสาเหตุที่คนใช้ในการลาก็อย่างที่พูด ลาป่วย เพราะว่าเช่น ท้องไส้ไม่ดีท้องเสียอาเจียนเขาบอกเกินครึ่งเลยรองลงมาคืออ้างว่าติดโควิด ประมาณ 25% ถัดมาคือเครียดวิตก และหมดไฟทำงานที่ร้อยละ9นะครับ
ครับ
ต่อคำถามที่ว่าแล้วพนักงานขอเจ้านายลาป่วยอย่างไร 54% ใช้วิธีส่งข้อความครับ 33% โทรหา 12% อีเมลบอก อีก 2% ลาแบบไม่บอกเจ้านายเลย หายไปเลยนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าในสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายส่วนกลางบังคับให้ที่ทำงานจ่ายค่าจ้างในวันที่ลูกจ้างลาป่วยนะฮะ ต่างจากกฎหมายแรงงานของไทยที่ต้องจ่ายค่าจ้างในวันลาป่วยไม่เกินปีละ 30 วัน แต่ว่าก็มีกรอบกฎหมายใหญ่รวมๆนะครับ บอกว่าการลาด้วยผลทางแพทย์หรือครอบครัวเนี่ยก็ให้ลูกจ้างสามารถลางานโดยไม่รับค่าจ้างได้ แต่ทั้งนั้นในแต่ละรัฐก็มีกฎหมายของตัวเองที่ออกมาดูแลเรื่องนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น วิวัฒนาการน่าสนใจทางสังคมของสหรัฐนำมาฝากกัน
น่าสนใจแล้วก็ตอนนี้ในเรื่องสิทธิการลาก็เป็นประเด็นร้อนที่ประเทศไทยเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ที่คุณนภัสพูดถึงว่าคนเนี่ยบอกหัวหน้ายังไงว่าลานี่ก็เดี๋ยวนี้เขาก็เท็กซ์กันนะไม่มีการโทรนะคิดว่าบรรทัดฐานใหม่เนี่ยคือการส่งเท็กซ์ก็พอนะผมว่า
ครับ อืม ก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะฮะว่าก็ต้องเทคกันตรงนั้นแต่เขาส่งมาก็เอาลาก็ลาไป
ครับ เอาล่ะเราจะมาเข้าสู่
อืม
ช่วงบรรยากาศแห่งฤดูใบไม้ร่วงกันนะด้วย
ยังไม่ถึงนะใกล้แล้ว
เครื่องดื่มแต่ตอนนี้ยอมรับว่าก็มีเย็นนิดๆนะตอนเช้าคุณนภัสรู้สึกไหม
อืม ใช่ หัวค่ำด้วยคืออากาศเพี้ยนมาก
ครับ แล้วถ้าใครเป็นคนที่ชอบดื่มเครื่องดื่มร้อนๆที่ได้บรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงนะฮะ
อืม ครับ
ก็อาจจะคิดถึงเครื่องดื่ม signature ของ Starbucks นะไม่ได้โฆษณานะนี่จะมาเล่าประวัติกันเฉยๆเคยได้ยินใช่ไหม
อืม ใช่เราไม่ได้เข้าสนอืมครับ
Pumpkin Spice Latte หรือเคยชิมด้วย
ใช่ คนอยู่นอกประเทศอาจจะไม่คุ้นแต่ว่าแถวนี้มันจะโปรโมทกันทุกปีเลย
ใช้โปรโมทกันทุกปีนะเวลาเนี่ยเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงช่วงท้ายปีนะครับ
ครับ ครับ
ปรากฏว่าเครื่องดื่ม Pumpkin Spice Latte โดย Starbucks เนี่ยครบ
อืม
20 ปีแล้วคุณนพรัตน์ปีนี้นะครับแล้วก็เชื่อว่าผู้คนทั่วโลกเนี่ยก็
โอ้
ได้ลิ้มลอง กันหลายคนนะซึ่งจะอธิบายแบบให้ครบหนึ่งประโยคสั้นๆก็คือว่าเป็นกาแฟรสนมที่มีส่วนผสมและรสของฟักทองปรุงด้วยเครื่องเทศนะ
ครับ ครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าน่าจะไม่ใช่รสชาติที่คุ้นเคยนะแต่ข้อจริงเนี่ย
อืม
มีคนล้อเลียนด้วยซ้ำนะฮะ
ไงครับ
เช่น ทางจอห์นออลิเวอร์นะฮะที่เป็นพิธีกรตลกเสียดสีสังคมเนี่ย
อืมอืม ครับ
เรียก Pumpkin Spice Latte ว่าเป็นกาแฟที่รสชาติเหมือนเทียนคุณนรัตน์ <laughs> แล้วก็บอกว่ามีเพจ Facebook ของผู้ที่ต้องการความรู้สึกไม่ถูกใจสิ่งนี้ต่อ Pumpkin Spice Latte ด้วยนะครับ
โอ้ ครับ
แต่ขณะเดียวกันนะฮะอีกด้านหนึ่งก็มีแฟนที่ชื่นชอบเครื่องดื่มชิ้นนี้มากมายนะครับ
อืม ครับ
แล้วถ้าดูตัววัดผลเชิงพาณิชย์นะฮะ
อืม
Pumpkin Spice Latte เนี่ยก็คือเมนูที่ภาคภูมิใจของบริษัท Starbucks นะครับ
อืม ครับ
ทางบริษัทบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยอดขายเครื่องดื่มในกลุ่ม Pumpkin Spice ซึ่งก็มี Frappuccino มีลาเต้อะไรต่างๆเนี่ยเติบโตถึง
อืมอืม
17% ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วการศึกษาโดยมหาวิทยาลัยในรัฐ นิวเจอร์ซีย์นะครับชื่อมหาวิทยาลัย Montclair State บอกว่าไปศึกษาจำนวนโพสต์บน Instagram นะก็บนแพลตฟอร์ม
ครับ
X หรือว่า Twitter เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
อืม
จำนวน 20,000 โพสต์ มุมมองเชิงลบต่อ Pumpkin Spice มีเพียงแค่
ครับ
8% เท่านั้นนะครับ
อืม
ย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดกันบ้างเมื่อปีคศ 2003 นะฮะทีมงานของ Starbucks ที่สำนักงานใหญ่ในซีแอตเทิลเนี่ยประชุมกันในห้องแลบ
ครับ
ฤดูใบไม้ผลินะตอนนั้นแต่ว่าเขาตกแต่งห้องแลบ
อืม อืม
ด้วยบรรยากาศเหมือนฤดูใบไม้ร่วงนะ
ครับ
แล้วก็ทดลองอะไรรู้ไหมครับ
ไงครับ
ทดลองสิ่งใหม่ๆด้วยการจิบเอสเปรสโซ่ซึ่งก็เป็นกาแฟเข้มนะ
อืมฮะ
กับพายฟักทองซึ่งเป็นของหวาน
อืม
ประจำชาติช่วงฤดูปลายฤดูเนี่ยต้นปีละปลายปีของอเมริกาเนี่ย
มาครับ
ก็ชิมจิบกันไปนะแล้วก็ชิมพายกันไปปรากฏว่านักชิมเนี่ยต่างคิดว่าเอ้ยรสชาติของกาแฟกับพายเนี่ยมันช่างผสมผสานกันดีเหลือเกินนะครับ
อืม อืม
แล้วก็3เดือนจากนั้นก็พัฒนามาเป็น Pumpkin Spice Latte
ครับ
ลองที่กรุงวอชิงตันนะลองที่แคนาดาปรากฏประสบความสำเร็จนำมาสู่จุดนี้นะครับแล้วก็เกิดด้อมของ
อืม อืม ครับ
Pumpkin Spice Latte เองนะครับเพราะว่า
อืม
Account นี้เนี่ยชื่อนี้เลยนะเฉพาะที่
ครับ
Starbucks สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม X เนี่ยมีผู้ติดตามถึง
อืม
82,000 คนคุณนพรัตน์
เป็นหนึ่งนั้นไหมครับคุณณัฐพล
ไม่ได้ชอบถึงขนาดนั้นแต่ก็ยอมรับว่าพอชิมแล้วเนี่ย มันเข้ากับบรรยากาศฤดูใบไม้ร่วงมันอบอุ่น
อืมสำหรับผู้ที่ไม่ได้มาคุ้นแถวนี้เขาจะบอกว่าใบไม้ร่วงเขานึกถึงฟักทอง มันฤดูที่ออกเยอะหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจแต่มันมีฟักทองเต็มไปหมดเลยแล้วมันก็สีส้มๆส่วนกลิ่น
แล้ว
มีคนบอกนะต้องขอแทรกว่าหลายคนไม่ชอบเพราะมันมีกลิ่นอบเชยเยอะมาก
ใช่แต่คนที่ชอบก็บอกว่ามันหอมหวานมันรู้สึกอบอุ่นในฤดูที่ความเย็นเริ่มไร้กายนะก็ได้สิ่งนี้มาเยียวยาใจกินแล้วก็อุ่นใจด้วยนะ
อืม อืม อื ม อืม ครับก็พูดถึงโดยไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับใครสนใจไม่เคยลองก็อาจจะได้ลองเร็วๆนี้ก็น่าจะเริ่มเปิดจำหน่ายแล้วมั้งนะฮะเราดูกันไป
อืม ครับ ครับไม่นานจากนี้ครับ
ครับส่งท้ายวันนี้มาพูดถึงเรื่องบันเทิงของคนแถวนี้กันบ้างแอบอิจฉาเขานะคุณรัฐพลสหรัฐกำลังจะมีวันที่ชื่อว่าวันภาพยนตร์แห่งชาติในวันอาทิตย์นี้ เป็นการจัดงานปีที่2แล้วเขาบอกว่าเป็นช่วงที่ผู้ชมสามารถชมภาพยนตร์ในราคาถูกมากปกติเนี่ยตัวค่าตั๋วที่สหรัฐเนี่ย10กว่าเหรียญอัพนะฮะต่อเรื่องก็คือ่บางเรื่องผมเห็นเกือบ20เหรียญแน่ก็คือเกือบ700บาทแล้วกันเนาะ
ใช ครับ
ปรากฏว่าในวันอาทิตย์นี้นะครับที่27สิงหาคมนี้โรงภาพยนตร์เกือบทั่วสหรัฐแม้มาจากเชนใหญ่ที่นี่จะมีเชนใหญ่คืออย่าง AMC กับ Regal ก็จะร่วมด้วยคือประมาณ 3,000 กว่าแห่งนะจะขายตั๋วภาพยนตร์แค่4เหรียญเท่านั้นก็คือ100เศษ100กว่าบาทโดยไม่จำกัดว่าจะเป็นภาพยนตร์ปกติ3มิติ
อ๋อ
IMAX หรืออะไรเรื่องไหนเวลาไหนได้ทั้งวันเฉพาะวันอาทิตย์นี้เท่านั้น
โอ้ ก็คือลดราคาเกินครึ่งนะเนี่ย
เกินไปเยอะเลยฮะเหลือแค่บางทีแค่ไม่ถึง
ครับ
25% ถ้าลด 75% เลยปีนี้เขาบอกเป็นปีที่2แล้วจัดโดยCinema Foundation เป็นมูลนิธิไม่แสวงหาผลกำไรร่วมมือกับ National Association of Theater Owners หรือแปลง่ายๆคือสมาคมเจ้าของโรงภาพยนตร์ชื่อเล่นชื่อนาโต้นะฮะเขาบอกปี
ครับ อืม
แรกเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากมีผู้มาใช้บริการถึง8,100,000 คนโดยประมาณปีแล้วค่าตั๋วแค่3เหรียญฮะ
ครับ
ซึ่งเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยตั๋วภาพยนตร์ในปีที่แล้วเนี่ยอยู่10เหรียญ53เซนต์ก็ถือว่า1ใน3ได้เลยเนาะปีนี้เนี่ยก็มีการปรับเวลาปรับขึ้นมาเป็น4เหรียญแล้วก็ปีแล้วเนี่ยเขาจัดวันเสาร์ปีนี้เปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นช่วงปลายฤดูร้อนแล้วแล้วปกติจะเป็นช่วงที่เงียบๆหน่อยแต่ปีนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเรารายงานตลอด5สัปดาห์นะครับว่าการชมภาพยนตร์เริ่มคึกคักขึ้นโดยเฉพาะจากบาร์เบนไฮเมอร์ทั้งบาร์บี้และโอเพนไฮเมอร์
ครับ <chuckles> ครับ
ยังอยู่ในระดับทำเงิน1ใน5อยู่ตลอดเวลาทำให้กระแสการฉายภาพยนตร์เนี่ยดีเพราะว่าการเก็บรวบรวมข้อมูล จนถึงเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาโดยบริษัท Comscore เขาบอกว่ารายได้จากการฉายตั๋วภาพยนตร์ของฤดูร้อนนี้เนี่ยของสหรัฐเนี่ย 3,800 ล้านดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วสูงกว่าปีที่แล้วถึงกว่า
ครับ
16% นะฮะ
โอ้โหครับ
ปีนี้เนี่ยน่าสนใจคือผู้ใช้บริการคงมีหนังให้ดูมากก็ไปดูกันนะครับถ้าอยู่แถวนี้ก็หมดเวลาของเราแล้วนะครับเล่ากันเพลินไปหน่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุดสัปดาห์กับ VOA ไทยนะครับวันนี้ผมนพรัตน์กับคุณณัฐพลต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ